อ่ะขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้ จะ หาฉากได้แล้ว เย้ แล้วเราเล่นเก่งย่าอยู่นะ วันนี้อาจจะเข้าเลยนะ ไม่ต้องรอฉากตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อ แล้วก็เข้าฉากการต่อสู้ได้เลย คือโปเกมอนโกมันจะมีแบบโหมด snapshot อยู่ใช่ปะ เมาส์หน่อย แต่คือเราได้ใช้งานโหมด snapshot ไปได้แล้ว เฮ้ย มันเป็นป้อม จ่าย ไฟโล ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อ ปึ๊บ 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 อึบ แค่สามโปเกบอลนี่มันก็ยากพอสมควรแล้วนะเนี่ย เพราะกิ่งยา เพราะมันไม่อะไรเลยมัน โอ้โห ตายเออเออเอสบันมันจะเลยข้ามมาเลยข้ามมาเลยเออ กิ่งกาตัว อ้าวตายแล้วไง ตายแล้วไง เครื่องมือชนิดนี้ โอ้โหมันมาหมดเลยมันมาหมดเลยมันมาหมดแล้วอ้าย วิญญาณตามมาติดติด วิญญาณ กับวิญญาณวิ่งเล่นจับกันมันคืออะไร คืออะไรวะ ต้องยิงอะ Shadow Ball Shadow Ball เราจะไม่ค่อยผมจะไม่ค่อยรู้ชื่อท่าสักหน่อยนะ ผมไม่ค่อยรู้เอาเน้นแต่ชื่อโปเกมอน ไม่ได้รู้เรื่องนี้มาก รู้แค่พวกแบบ Solar Beam Unite Move Unite Move Shadow Ball Electric Neck Electric Ball เอ่อ มันชื่ออะไรอ่ะไอ อะไรนะ เอา Shadow Ball ไป คือไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เลยกัน Shadow Ball ไป ไม่โดนครับ ไม่โดนครับ มันเกือบตายแล้วเชียว
Five, four, three, two, one. Time's up. You lose.
ฮันเดหา ยูรูนได้ไง ฮะ ตืดโอเค คลิปนี้จะสั้นหน่อย และนี่ก็คือ My Hero Academia ตอนที่เก้าเล่นอีกแล้ว แล้วอันนี้ก็คือ Pokemon Unite ตอนที่เก้านั่นเองสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ